วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอย
Hello everyone, my name is Lalana สิริกำเนิด มัธยม 6/3
And my name is จุฑาลักษณ์แซ่เตียว มัธยม 6/3
สวัสดีค่ะ ที่เห็นเราทั้งสองคนแต่งกายด้วยชุดไทย และก็ข้างหลังเป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนเซนต์เทเรซาของพวกเรานะคะ ได้มีการจัดงานวันลอยกระทงค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีไทย ที่สืบเนื่องต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเราได้เชิญชวนคุณครู และนักเรียนทุกๆคนนะคะ มาแต่งกายด้วยชุดไทยค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ และยังมีการจัดจำหน่ายกระทงนะคะ ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ และเป็นมิตรต่อแม่น้ำลำคลองค่ะ และยังมีร้านค้าต่างๆ จากนักเรียนโรงเรียนเซนต์เทเรซาค่ะอ๋อแล้วก็มีแว่วๆมานะคะว่ารายได้ทั้งหมดจากการขายกระทง และร้านค้าต่างๆ เราจะนำมาหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ พอหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ เราจะนำรายได้ที่เหลือ ไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ทั้งภายในโรงเรียนและก็ภายนอกโรงเรียนเลยค่ะ
โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในงานของเรานะคะ มีการจัดประกวดนางนพมาศด้วยค่ะ
ว้าว อยากเห็นบรรยากาศแล้วค่ะ
อยากชมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งเป็นการย่อยสลายง่ายนะคะ ก็ในส่วนของคุณแม่นี่จะเป็นตัวแทนของชุมชนนะคะ เป็นมางานจิตอาสาของโรงเรียนเซนต์เทเรซานะคะ วันนี้เราจะมาทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ โดยใช้ต้นกล้วยนะคะ ซึ่งเป็นการย่อยสลายง่าย แล้วก็ใบตองและที่สำคัญใบเตย ซึ่งในชุมชนของเรามีเยอะวันนี้เราก็จะเอามาประกอบเพื่อที่จะทำกระทงค่ะ เราลดการใช้โฟมค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาช่วยจัดกระทงวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และเป็นการช่วยลด รณรงค์เรื่องโฟมนะคะเป็นการช่วยลดโลกเนาะลดโลกร้อนค่ะ
หนูอยากให้ผู้เชิญชวนให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ ในส่วนของโลกทุกวันนี้นะคะพวกพลาสติกขยะจะเป็นสิ่งที่ย่อยสลายยาก ยิ่งแต่ก่อนเนี่ยเราใช้โฟมเป็นการเป็นฐานรอง แต่ว่าโฟมย่อยสลายยากมากยังใช้ระยะเวลานานมากเลย เราก็เลยมาประดิษฐ์เป็น เนี่ยค่ะ วัสดุก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ที่จะเป็นการย่อยสลายง่ายพวกนี้จะย่อยสลายได้ง่ายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เป็นอาหารปลาได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำลังทำกระทงค่ะ
อยากถามความรู้สึกวันนี้ค่ะที่ได้มาช่วยร่วมทำกระทงกับโรงเรียน
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีส่วนร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอะค่ะ แล้วก็ในการทำกระทงครั้งนี้อะค่ะ เราอยากเชิญชวนนะคะ ให้แบบว่าใช้กระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ใช้ใบตอง ใช้ต้นกล้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่เป็นขยะ ในลำคลองอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าขายอะไรเหรอคะ
ขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ
อ๋อ แล้วขายยังไงคะ
ขายไม้ละ5 บาทค่ะ
แล้วรายได้ที่น้องได้น้องจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
รายได้ที่หักทั้งหมด รายได้ที่หัก ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว เราจะไปบริจาคผู้ยากไร้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับร้านนี้ก็เป็นร้านขนมไทยนะคะสูตรดั้งเดิมสะอาด สินค้าทุกอย่างนะคะ มันมีทั้งขนมหวานขนมโบราณ มีขนมชั้น มีขนมไทยๆนะครับ ซึ่งขนมทุกอย่างจะใส่ใบตอง ซึ่งเป็น จากธรรมชาตินะคะ ไม่มีกล่องโฟม และสินค้าทุกอย่าง ขายแค่เพียง 10 บาทแค่นั้นเองนะครับและเงินและรายได้ที่เราได้ก็จะไปบริจาคให้กับเด็กผู้ยากไร้แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ ขาดในด้านของทุนทรัพย์ เพื่อที่จะช่วยเหลือในด้านการเรียนของเด็กนักเรียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมากินขนมไทยทานขนมไทย มีขนมชั้น ขนมที่เป็น ทำมาจากสูตรโบราณทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
วันนี้นะคะจะไปลอยกระทงที่วัดใกล้ๆบ้านค่ะ
ไปลอยกับใครเหรอคะ
อ๋อไปลอยกับคนในครอบครัวค่ะ และคิดว่าจะนำกระทงไปเพียงกระทงเดียวค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดและอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
แล้วจะทำกระทงแบบไหนไปลอยเหรอคะ
จะทำกระทงที่ทำจากวัสดุจากธรรมชาติค่ะ เพื่อจะได้เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
หนูอยากให้ เชิญชวนให้ทุกคนลอยกระทงหน่อยค่ะ
อยากให้ทุกๆคนนะคะ ออกไปลอยกระทงด้วยวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทย ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว และ
วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ไปลอยที่วัดทรัพย์สโมสรครับ
แล้วจะนำกระทงแบบไหนไปลอยคะ
เอากระทงที่เป็นใช้วัสดุธรรมชาติไปลอยครับ เพื่อจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับแม่น้ำลำคลอง
วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
วันนี้ผมจะไปลอยกระทงที่วัดหนองจอกครับ
อยากให้พูดเชิญชวนเพื่อนๆออกมาลอยกระทงค่ะ
ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนออกมาลอยกระทงเพื่อรำลึกเพื่อใช้และก็ใช้วัสดุตามธรรมชาติที่ว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ และสืบทอดกันต่อไปเป็นรุ่นสู่รุ่นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนมาลอยกระทงค่ะ สืบสานประเพณีไทยค่ะ ไม่ให้หายไปนะคะทำกระทงจากต้นกล้วยแล้วก็ใบตองค่ะ วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ไปวัดหนองจอกครับผม
อยากให้พูดเชิญชวนให้เพื่อนออกมาลอยกระทงกันค่ะ
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาลอยกระทงกันเยอะๆนะครับ ให้นำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับ เพื่อลดสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็อยากจะเชิญชวนลูกๆทุกคนนะคะ ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน และกระทงที่เรานำมาลอยนะคะ ขอให้ทำมาจากวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ เช่นใบตองดอกไม้เป็นต้นนะคะ และอย่ากลับบ้านดึกนะคะพรุ่งนี้เรามีการเรียนกันต่อค่ะ
วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนคะ
อ๋อวันนี้ไปลอยวัดหนองจอกครับ
แล้วไปลอยกับใครอ่ะ
อ๋อปีนี้ผมต้องไปลอยคนเดียวก่อนครับเพราะว่าแฟนอยู่ไกลครับ
ให้พูดเชิญชวนให้คนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงค่ะ
คืออย่างนี้ครับ เวลาลอยกระทงทุกปีเนี่ยผมเห็นว่ามีขยะตามแม่น้ำลำคลองเยอะเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าคนเนี่ยเอาไปลอยเยอะ ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนลอยกระทงแบบรักธรรมชาตินะครับ สมัยนี้ผมเห็นใน TikTok เนี่ยมันก็จะมีการลอยกระทงแบบว่า เป็นกระทงขนมปังนะครับผมเป็นกระทงขนมปังที่ปลากินได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีกระทงน้ำแข็งนะครับ ถึงอาจจะมีธูปเทียนบ้างเล็กน้อย แต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าพวกเศษพวกต้นกล้วยครับต้นโฟมครับผมครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศงานวันลอยกระทงของโรงเรียนเซนต์เทเรซาค่ะ ขอเชิญน้องๆทุกคนนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบต่อกันไปค่ะ
และขอเชิญชวนทุกท่านนะคะนำกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติมาลอยกระทงกันนะคะ เพื่อให้ธรรมชาติอยู่กับโลกเราเป็นนานๆค่ะ สวัสดีค่ะ